สวัสดีค่ะ ถ่ายทุกที่ถ่ายทุกอย่าง วันนี้ที่ห้วยผึ้ง มื้อนี้พามาเบิ่งยายยัดหมอน ยัดหมอนด้วยนุ่น เพิ่นว่า อั่น เพิ่นสิเฮ็ดบุญเดือนสี่ หมอนก็บ่ซื้อ ยัดเอาว่าซี้ล่ะมันจั่งงาม เรามาดูฝีมือของคนสมัยนั้นเขาทำกันอย่างนี้แหละ จะทำบุญทีก็มีการเตรียม หมอน เสื่อ ผ้าห่ม ผ้าห่มก็ใช้ฝ้ายเนาะ สมัยแต่กี้ ฝ้าย ฝ้ายนวล อิ้วเอาในมันออกแล้วเอาไปดีด ใช้สายดีด ดีดใยฝ้ายให้มัน ให้มันพอง แต่มันก็สวยเนาะ สวยกว่าไปซื้อที่ตลาดอยู่ สอยหน้ามันให้สวย แต่ตลาดสอยหน้าจะไม่สวย
อ๋อทะเลทะเล
หมอนไม่แน่น ทีนี้เนี่ยยายจะเอายัดลงไปให้หมอนมันแน่น นุ่น
เขาจักหยิบเอานะ หยิบหน้านะเขาบ่ได้เอา
อืม
เข็มหยิบคือเราเดะ
สวยงามอยู่ คือหมอน คือหมอนมันสิแน่น มันบ่หลวม คือเราไปซื้อเนาะ
ก็บ่แม่นอย่างนั้นดอก อืม
งานฝีมือ ฝีมือ
น้อยเขาไปโรงเรียนอยู่บ่
จัก
บักบอมไปจั่งใดบักบอมคือเงียบแท้
รับจ้าง
เขาไปรับจ้างบ่เดะ
อืม
เฮ็ดงานอยู่ไส